วันนี้เราก็เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ปกติที่เวลาที่เราสอยแอปเนี่ยเราก็ใช้วงกลมใช่ไหมคะ ก็คือเอาไปสอยติดเลย ทีนี้งานมันก็จะดูไม่สวย ทีนี้เรามาดูวิธีการทำไงให้งานมันสวยก็คือการเจาะวงกลม เราก็นำผ้าที่เราต้องการก็คือผ้าสมมุติว่าผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าชิ้นนอกที่เราต้องการเจาะนะคะ เราก็2ชิ้นก็คือชิ้นนี้เป็นชิ้นสีที่เราต้องการทำเป็นสีที่คืออยู่ในวงกลมอันนี้ค่ะทีนี้วิธีการเจาะเนี่ยเราก็วาดวงกลม วงกลมอันนี้อันแรกก็คือส่วนที่เราต้องการวัสดุเนี่ยเราก็สามารถใช้ของที่เรามีได้อย่างหลอดด้าย ตัวก้นกาว แล้วก็หลอดเล็กค่ะ ตรงนี้ก็คือเราใช้ได้หมดเลย แล้วก็นำตัวขนาดที่เราต้องการเนี่ยเอาวงไปแล้วเราก็วาด อันนี้คือวงกลมขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งวงคือวงในให้มันเล็กกว่าเพื่อที่เราทำการเจาะ เราก็วาดอีกหนึ่งวง ก็จะได้2วง วงนอกนะคะ คือวงที่เราต้องการ ทีนี้ เราก็พับ เวลาพับเนี่ยดูสังเกตให้ดีๆนะคะ ให้มันเท่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราตัดเนี่ย เราอาจจะวางดูทาบให้มันเท่ากัน โอเค ทีนี้เราก็ตัด เวลาตัดเนี่ย เราก็ครึ่งใช้กรรไกรนะคะ ผ่าครึ่งไปก่อน แล้วทีนี้ เราก็ตัดด้านนี้ จากนี้ ก็ค่อยๆตัดไปนะคะ บางทีมันอาจจะ สองข้าง เนี่ยอีกด้านหนึ่งก็อันนี้ อันนี้จะทำช้าๆให้ดูให้เห็นนะคะ จากนี้มาปุ๊บแล้วก็ตัด ค่อยๆตัดไปกรรไกรจะค่อนข้างคมนิดนึงนะคะ ใช้ปลายก็ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ละ ก็จะเป็นวงกลมละ เห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่เป็นไร มันอาจจะเบี้ยวก็ไม่มีปัญหา ทีนี้ พอเราได้เป็น วงกลมและลักษณะนี้แล้ว ทีนี้ เราก็ ทำการตัดวงในเห็นไหมคะ ตัดเข้าไป ทีละช่อง ให้แต่ละช่องเนี่ยมันห่างกันสัก 0.5 เซน เราตัดไป ตัดให้รอบวงกลมเลยนะคะ เหลืออย่าจะชนติดขอบนี้นะคะ เหลือไว้สักนิดนึง เนี่ยค่ะ ไล่ตัดไปจนครบวงเลย ทีนี้พอครบวงแล้ว เราก็นำอีกอันนึง ก็คืออันนี้ นำมาประกบสีที่เราต้องการ ไว้ด้านล่าง เห็นไหมคะ ด้านนี้ ด้านที่เป็นวงกลม เราก็ทำการเนาไว้ก่อน เราก็เนาให้รอบเลย ค่ะ เงาให้รอบวงกลมเลยนะคะ เงาไปให้รอบก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ ค่ะเป็นลักษณะนี้แหละเห็นไหมคะทีนี้เรามาดูวิธีการ สอยเก็บปลายแล้ว เพื่อนบางคนอาจจะมีปัญหาทำไมมันสอยกลมแล้วมันไม่เป็นวงกลมมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว โอเคเห็นไหมคะเราก็ดันค่อยๆใช้ปลายเข็มเนี่ยค่ะดันแล้วใช้มือช่วย ให้มันเข้าไปจากขอบในนี้สักนิดนึงอาจจะใช้มือก็ได้ค่ะช่วยจับ เนี่ยค่ะเราพับเข้าไป แล้วค่อยๆดันเข้าไป เห็นไหมคะมันจะกลมเลยมันจะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเบี้ยว แล้วเราก็เริ่มสอยก็คือสอยเหมือนเราสอยแอปนั่นแหละค่ะคล้ายๆกันลักษณะเดียวกัน ปมเนี้ยเราก็เอาเนี้ยดันเข้าไปอย่าให้มันโผล่ออกมา เห็นไหมคะเอาค่อยๆใช้มือเนี่ยเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป แล้วเราก็ค่อยๆสอย เนี่ยสอยเข้าไปแบบนี้
โอเคพอ
ค่ะทีนี้หลังจากที่เราสอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะดูชิ้นงาน กลมไหมคะกลมสวยงามอันไหนที่มันไม่ค่อยเราก็ใช้ตัวปลายกรรไกรเนี่ยค่ะหรือปลายที่ดันมุมเหล็กแหลมๆก็ได้ค่ะค่อยๆดันเข้าไป เก็บชิ้นงานรายละเอียดนิดนึงแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยค่ะใช้มือกรีด ให้มันเรียบหรือว่าเราจะเอานำไปรีดก็ได้นะคะเห็นไหมคะ เรียบร้อยสวยงาม ดีกว่าการนำวงกลมไปสอยปิดเยอะเลยค่ะแล้วทำให้งานมันดูมีมิติ ดูแบบฝีมือขึ้นอีกนิดนึง งานมันจะเรียบเนียนสวยงามแล้วก็เราก็ดึงที่ได้ที่เราเนาเนี่ยดึงออก ส่วนด้านหลังเราก็ตัดเห็นไหมคะตัดกลมให้มันสวยงามไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องนำชิ้นเนี้ยเอาใยเนี่ยก็คือวางทับปิดอยู่แล้วมันก็จะไม่หลุด ค่ะ ค่ะทางหน้าก็จะเป็นแบบนี้เราก็รีดสักนิดนึงเพื่อความสวยงามค่ะก็เรียบร้อยเคล็ดลับในการเจาะวงกลมเพื่อนำไปแอบแปะง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องนำไปสอยติด เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ